สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะกะ มื้อนี้กะบ่จักสิว่าจั่งใดบ่จักสิเริ่มต้นจั่งใดพี่น้อง สำหรับตัวข่อยเอง ข่อยก็เสียใจพอสมควรนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับในหลวงของเฮานะคะท่านได้จากเฮาไปเนาะข่อยก็ เสียใจมากพอสมควรแล้วก็ คิดว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคน นะคะก็คงสิเสียใจคือกัน ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เฮาก็ รับบ่ได้นะคะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถึงเฮาสิรู้อยู่แล้วนะคะว่า สักมื้อหนึ่งท่านต้องจากพวกเฮาไป แต่ว่า มื้อนั้นมันมาถึงจริงๆเฮาก็ค่อนข้างว่า มัน ตกใจแล้วก็เสียใจพอสมควรนะคะเนาะ ก็ จักสิว่าจั่งใดคนไทยในต่างแดนหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ นะคะบ่ได้มีโอกาสกลับบ้านรวมถึงตัวข่อยเองนำบ่ได้มีโอกาสกลับไป เคารพ ท่านนะคะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเว้าบ่ออกบอกบ่ถูกข่อยก็เว้า ไปบ่เป็นนะคะข่อยเสียใจ แล้วก็ข่อยสิบอกพี่น้องที่ติดตามข่อยนำเด้อค่ะทาง Facebook นะคะ ว่าเฟซข่อยนี่เข้าบ่ได้เฟซมันสิโดนแฮ็กหรือสิโดน report หรือสิโดนอิหยังข่อยก็บ่รู้คือกัน ซึ่ง ได้ยินมาเพื่อนส่งข่าวในไลน์มาในไลน์มาหากันก็ รู้สึกว่าสิมีหลายผู้หลายคนที่เป็นเจ้าของเพจนะคะ หลายผู้หลายคนที่โดนบล็อกนะคะ ข่อยก็บ่รู้ว่าผู้ใดแน่นะคะข่อยก็บ่ได้ติดตามข่าวสารเพราะว่าบ่มี Facebook นี่ก็เหมือนกับว่า ข่าวสารก็หายไป สิไปติดตามทาง YouTube มันก็บ่คือในเฟซพี่น้องนะคะเพราะว่าเฮาใช้เฟซเป็นหลัก ก็ บ่รู้คือกันว่ามีผู้บ่หวังดีหรือว่ามีคนแฮ็กหรือว่ามีคนหยังก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ บ่มีกระจิตกระใจไปด่าผู้ใดดอกค่ะ ถือว่าอยู่ในช่วงเสียใจก็ถือว่าอ่ะเขาปิดเฟซเฮาไปก็ โอเคเฮาก็อยู่ในช่วงทำใจพอดีก็บ่ได้ อยากสิโพสต์อิหยังหวือหวาอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเว้าอิหยังที่มันรื่นเริงมากเกินไปมันยังบ่มีกระจิตกระใจสิเว้านะคะ คนที่ติดตามข่อยใน Facebook ก็ขอให้รู้ไว้นะคะว่าข่อยบ่ได้บล็อกผู้ใดนะคะเพราะว่าหลายผู้หลายคนเลยที่เขาไปตามไปถามแม่ข่อยถามเฟซน้องสาวข่อยถามลูกข่อยถามหมู่ข่อยว่าข่อยหายไปไสหรือว่าเขามาถามในไลน์ข่อยว่าเป็นหยังข่อยคือบล็อกเขาจังซี่นะคะ ข่อยบ่ได้บล็อกผู้ใดเด้อค่ะเด้อเฟซข่อยมันใช้ยังบ่ทันได้ได้นะคะถ้าผู้ใดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ถ้าได้ฟังคลิปนี้ก็บอกให้แหน่เด้อค่ะเด้อ นะคะ ก็ บ่รู้จักสิว่าจั่งใดผู้ลางผู้ลางคนเขาอาจสิแบบบ่หวังดีกับเฮาเขาอาจสิเฮ็ดกับเฮาด้วยความสะใจก็เรื่องของเขาปล่อยเขาไปนะคะ คนเฮาเกิดมาชาติเดียว เกิดแล้วก็ตายนะคะ อยากเฮ็ดหยังกันไปก็เฮ็ดไป บาปบุญคุณโทษอยู่กับตัวของท่านเองนะคะ นั่นแหละค่ะก็ ต่อไปนี้โพสต์คลิปโพสต์หยังก็คือสิได้โพสต์ เป็นหลักก็คือสิทาง Facebook นะคะเอ้ยทาง YouTube นะคะ นั่นแหละค่ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เป็นห่วงผู้ที่เป็นห่วงแล้วก็ผู้ที่คิดว่า โอ้ยคิดฮอดว่าพี่ Kim Berry หายไปไสน้อสินะค่ะ นี่ละมาหากันทาง YouTube ก็ได้นะคะ ก็ขอให้ประเทศชาติบ้านเฮามันดีขึ้นนะคะ คนไทยสุผู้สุคนเสียใจก็รู้อยู่แต่ว่าขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไปแล้วเนาะก็ขอให้มันมีแต่แนวดีๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้ตัวข่อยนำนะคะข่อยก็สิทำความดีเดินรอย พ่อเดินตามรอยพ่อต่อไปนะคะ ดีหรือบ่ดีในที่นี้ก็ตัวเฮาก็รู้อยู่แก่ใจนะคะสิ่งใดที่บ่ดีฟ้าเทวดาเพิ่นก็สิลงโทษเฮาเองนั่นล่ะค่ะ นะคะ สิ่งดีๆที่ท่าน สอนมาบอกมาเฮาเฮ็ดได้สักครึ่งหนึ่งของท่านมันก็เป็นการดี ผู้ใดคิดว่าเฮาเฮ็ดบ่ดีก็เรื่องของเขาแต่ถ้าเฮาโตเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดดีแล้วก็ เฮาก็ทำต่อไปนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาติดตามที่เขามาฟังทาง YouTube ทางเฟซก็ดีแต่ว่าเฟซตอนนี้ใช้บ่ได้เด้อค่ะเด้อบอกเพิ่นแน่ผู้ใดที่เล่นเฟซนำเล่น YouTube นำนะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะสุขุสุขคน มันเสาร์ <laughs> พี่น้องมันเสาร์มันก็โอ้เนาะ บอกบ่ออกบอกบ่ถือค่ะเสียใจตั้งมื้อวานแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง